สำหรับ การปฏิบัติธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชาในปีนี้ ก็เวียนมาถึงวาระสุดท้าย ทีนี้ครั้งต่อไป ถ้าวิสาขะก็ต้องปีหน้า โยมก็รักษาสุขภาพให้ดีกันแล้วกันไม่ว่าโยมไม่ว่าอาตมานะ อีกหนึ่งปี แต่ครั้งต่อไปคือวันอาสาฬหบูชาคุณโยมก็ดูตารางที่เขาติดไว้ที่ตาราง คุณโยมท่านใดว่าง จะมาร่วมปฏิบัติธรรม ด้วยกันก็เชิญ หรือมีเพื่อนมีญาติที่ชอบในการปฏิบัติธรรม ก็ขอเชิญ มาร่วมนะ กิจกรรมก็อย่างที่เราทำกันนี้ สวดมนต์ แล้วก็ฟังธรรมบ้างเดินจงกรมนั่งสมาธินี่คือภารกิจหลักที่ทางวัดพาทำ นะ สำหรับ ปัจจัยที่คุณโยมถวาย ที่มาร่วมกัน เวลามีการปฏิบัติธรรม ที่หักเป็นค่าใช้จ่าย ค่าอาหารแล้ว อาตมาก็จะไปสร้างศาลาหลังใหญ่ ที่กำลังสร้างอยู่นั่น ที่โยมเห็นกันนั่น ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปอาจจะช้าสักหน่อย นะแต่ก็ทำให้มันดี เพราะเสร็จแล้วเนี่ยโยมจะเห็นกันอีกหลายเที่ยว ถ้าทำไม่ดีแล้วมันเห็นทีไรแล้ว มัน คือมันแสลงใจ คือไม้มันไม่ค่อยแห้งที่มันช้าเพราะว่าเดี๋ยวเรารีบอัดพื้นไปแล้วพื้นมันจะห่าง บางหลังที่เราไปเห็นมานั้น แทบจะเอานิ้วแหย่ไปตามร่องมันได้คือรีบทำเพราะนั้นมันจึงช้าตรงนี้นะไปเรื่อยๆทำแล้วก็ให้มันดี นะแล้วก็ทน เพราะไม้มันทน ทนกระปูนอีก นะปัจจัยส่วนนี้ จะไปสร้าง แล้ว ที่คุณโยมมาพักมาอยู่อาหารก็ดีเสนาสนะที่ใช้เนี่ย เดี๋ยวอาตมาแบ่งส่วนหนึ่งแบ่งค่าน้ำค่าไฟอะไร แล้วไม่ต้องมาถามนะโทรมาถามว่าแล้วฉันเป็นหนี้สงฆ์ไหมเนี่ยฉันมาอยู่หลายวันเนี่ย นะเดี๋ยวอาตมาใช้ให้หมดอ่ะ นะแล้วก็ไม่ต้องไปนอนสะดุ้งผวา คือโทรมาถามเนี่ยคือแค่มันทนไม่ไหวแล้วอ่ะมัน จะว่ามันเครียดก็ไม่ใช่ทีมันสงสัย นะ กลับไปแล้วให้สบายใจ นะไม่มีอะไรเขาสร้างขึ้นมาให้เราใช้ เนี่ยสร้างขึ้นมาให้เราใช้ มันจะตกแตกไปบ้างสึกไปบ้างอันเป็นธรรมดาของใช้ ถ้าว่ามันไม่สึกไม่พังไม่แตกเลยเอาก็ทำกันทีเดียวแล้วก็ไม่ต้องซ่อมกันแล้ว นะมันเป็นธรรมดา โยมไปดูที่ถุนวัดเดินอ่ะเสาแตกหมดแล้วเสาปูน ตอนอาตมาบวชใหม่ๆนั่นยังเลี่ยมเลี่ยมอยู่เลยเพิ่งสร้างเสร็จ สามสิบสี่พรรษาสามสิบสี่ปีเนี่ยเริ่ม แตกแล้วเขาจะว่าวัดเนี่ยโยมสร้างไม่มีเสร็จแล้วจะโทษใครเนี่ย พระมีบาปมันตายนะมาอยู่แล้ววัดก็พังอ่ะนะ เออมันต้องเสื่อมมันต้องพังดังนั้นเข้าใจให้ดีนะแล้วไม่ต้องไปกังวล แล้วก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของโยมที่มากันนะ แม้หมู่คณะพวกเราจะไม่มาก แต่อาตมาเชื่อแล้วก็ว่ามันเป็นกำลัง กำลังที่เป็นกุศลเพราะ ทุกทุกท่าน แทบจะทั้งหมดตั้งใจเหลือเกิน การตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติที่จะทำคุณโยมหลายท่านเป็นครูอาจารย์คุณโยมสอนเด็กโยมมองปลาดไปเนี่ย เด็กตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนคุณโยมก็รู้ ผู้ภาวนาก็เหมือนกันนั่นแหละ ใครตั้งใจไม่ตั้งใจมองปลาดไปก็รู้ละ เพราะนั้นแม้แต่จิตดวงเดียวเนี่ย ถ้าหากว่า สมาธิดีเขาว่าอำนาจแห่งตบะนั้น ยังมีกำลังมากมาย ถ้าหลายดวงรวมกันแล้ว ยิ่งเป็นพละกำลัง ฉะนั้นในหมู่คณะของพวกเรานี้แม้จะไม่มากเป็นหลายๆร้อย แต่ก็น่ายินดี น่าอนุโมทนาเพราะมีความตั้งใจ อายุน้อยบ้างอายุมากบ้างก็สู้กันตามกำลังนะสู้กันตามกำลัง อย่างที่กล่าวไปแล้ว วัดเราเหมือนกรรมฐานจับฉ่ายแกงจับฉ่ายนะ เพราะว่ามันคัดไม่ได้นะ อายุมากมาก็เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนป้าอาลุงก็ว่ากันไป <coughs> ทำไปตามกำลังนะเปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกัน เพื่อ ความเอื้อเฟื้อเขาบอกอันนี้เป็นปัจจัยอันหนึ่งเลยนะ เป็นปัจจัยอันหนึ่งเลยของความผูกพัน นะ ด้วยกัลยาณมิตรด้วยกัลยาณธรรมที่เราทำเนี่ย จะเป็นความผูกพันเพราะฉะนั้นบางทีนะ เขาบอกว่าแม้ข้ามภพชาติไปแล้วเนี่ยบางทีคุณโยมเราเพิ่งไปเจอกันนะโอ้ยคุยกันเหมือนรู้จักกันมาตั้งนานคุ้นเคยสนิทสนมเพราะมันเคยผูกพันนี่คือความเอื้อเฟื้อที่เราเคยให้กันมา แต่ถ้าบางทีเป็นศัตรูกันมาอะไรมาแค่เห็นครั้งแรกเห็นแล้วหมั่นไส้ นะโยมไปเที่ยวแม่เคยไปเห็นเขาลงรถมาก็เดินเห็นแล้วหมั่นไส้อยากจะยันมันสักทีทั้งๆที่ไม่เคยคุยและไม่รู้จักด้วย แต่ว่ามันเคยเป็นปฏิปักษ์กันมา เพราะนั้นสิ่งที่เรามาทำเราเอื้อเฟื้อกันเนี่ยเป็นความผูกพัน ในทางธรรม ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เพราะเราไม่รู้หรอกว่ากายวาจาใจที่เราทำมันเนี่ยมันเป็นทั้งบุญและบาปเผื่อบางที ด้วยความผูกพันตรงนี้บางครั้งเรากำลังลำบากด้วยอกุศลธรรมที่เราทำเองเนี่ย แต่ด้วยความคุ้นเคยผูกพันอันนี้แต่เผอิญว่าเขากำลังดีของเขา ด้วยความผูกพันก็จะได้เอื้อเฟื้อเจือจานชักนำหนุนนำชักจูงประคับประคองเราได้บ้าง ในวันข้างหน้าอันนี้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา นะในจิตอันเป็นกุศลของคุณโยมทั้งหลาย เมื่อโอกาสหน้าวันอาสาฬหะถ้าคุณโยมว่างก็ขอเชิญฉะนั้นในครั้งนี้ เมื่อเรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จก็จะได้แยกย้ายกันไปเพราะหลายท่านต้องเดินทางไกล เข้ากรุงเทพบ้างอะไรบ้างจะได้ไปเตรียมตัวเพื่อประกอบกิจการงานในวันพรุ่งนี้ต่อไปอีก ฉะนั้นสุดท้ายนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่คุณโยมทั้งหลายสั่งสมไว้ดีแล้ว และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตาม ที่อาตมาและหมู่พระภิกษุสงฆ์ในวัดแห่งนี้ ได้ภาคเพียรสั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้ว ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้น คุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายเหล่านั้น จงมารวมเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้คุณโยมทั้งหลาย ที่มาอยู่ณที่นี้ก็ดี ตลอดจนหมู่ญาติหรือบริวารบ่อไผ่ที่อยู่ทางบ้านก็ดี ขอจงได้ประสบจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนาสารสมบัติ แม้คิดหวังสิ่งใด ที่ไม่ผิดไปจากทำนองคองธรรมขอให้ท่านทั้งหลายและหมู่ญาติบริวารพวกพ้องจงสำเร็จสมความปรารถนาและที่สุดขอให้ท่านทั้งหลาย ที่มีจิตเป็นกุศลมีศรัทธาในพระรัตนตรัยเสียสละเวลามาภาคเพียรปฏิบัติในครั้งนี้และที่ผ่านมาก็ตาม ขอท่านทั้งหลายจงได้ประสบญาณปัญญาอันคมกล้า สามารถ ชำระตัดล้างสังโยชน์ที่ผูกพันจิตใจไว้ ให้พ้นจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยชนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปคุณโยมรับพรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปะถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถาตปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง อัตถิอุณหิสวิชโยธัมโมโรเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตทยตังตวัง คันนหิเทวเตปริวาเจราชทันเตอมโรสหิปาวเกพยะเคนาเค วิเสภูเตอาการวระเนนวาสัพพสมามรณามุโตทเปตวาการมาลิตัง ตาเสวะอานุภาเวนาโหตุเทโวสุขิตตาสุตติลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเร ตาเสวะอานุภาเวนาหุตุเทโวสุขิสกาลิกิตังจิติตังปูชัง ทารนังวาจนังครุงปะเลตังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัฏติติชยสิทธิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุตรีจยัสวาจตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีพระวันตุเตภวะตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ขอให้คุณโยมมีความสุขความเจริญ เอาลำดับต่อไปเชิญรับประทานอาหารกันนะและจะได้เตรียมตัวเดินทางกัน